เอาละค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มีเป็นช่อง Bai Identity เช่นเคย ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเล่น Hunter ในโหมดม้าขาวระลึกอดีต map สนามม้าเคลเบอร์นะ ซึ่งครั้งนี้นี่จะมาเป็นคลิปสั้นๆ ก็ไม่สั้นหรอกจริงๆก็จะ 20 นาทีหรือเปล่า เป็นทางด้านของ Hunter หญิง 2 ตัวนะ แล้วก็ Hunter ชาย 2 ตัว และคลิปหน้าจะเป็น Hunter หญิง เซอร์หญิง 2 ตัว แล้วก็เซอร์ชาย 2 ตัวนะ เป็นตัวแทนของเซอร์แต่ละตัว โอเคงั้นเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าจ้าโอเค เข้ามากันในสนามแข่งม้าเคลเบอร์นะ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ของทางด้านเกม IDEN นะ ขออนุญาตคลิปนี้ค่อนข้างที่จะตึงหน่อย เพราะจะเล่นโหมดนี้ไม่เป็น โหมดไปช่ำเลยนะ โหมดนี้ จะพยายามเล่นให้มันดีๆแล้วกัน โอ้โห โอ้ย แม่งกระตุกกระภาพตัด แล้วมันก็แบบว่า โอ้โอ้โอ้อย่าหน่วงบ่อยสิลูก ไปคนแรก ทางด้านของ อีม้าเวง อุ้ยไม่โดนแม่งเอ้ยนิดเดียวเองเกม ทำไมใจร้ายจัง นี่กระจกนี่มึงก็เยอะจังเลยทำไม Hunter เก็บกระจกมาไม่ได้เนี่ยฮะแมรี่มึงเสกกระจกมาไม่ได้เหรอ โอ้ย ระยะห่างก็ไกลเหลือเกิน เหลือจะเชื่อเลยมาไปปั๊มแต้มใหม่อีกรอบหนึ่งหลวงมึงใครครับ ใครครับ เอาปัดขึ้นไม่ขึ้นให้อ่ะ เกมเป็นซะอย่างเงี้ย เกมเป็นซะอย่างเงี้ยบ่นในเหอะบ่นในเหอะโอ้ยมันปัดไม่ได้อ่ะ โอ้ยเนาะเกมควรจะทำมาให้ดีกว่านี้อ่ะ มันปัดไม่ได้ มันหน่วงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้มาอีกแล้วแม่งเอ้ยไปครับ ขออนุญาต โอ้โห มึงม้าใครเนี่ย เหลือเชื่อเลย อันนี้ดิทองกวา ขอแต้มหน่อย thank you หลายๆ ไป โห นอตันนี่มึงจะโอเวอร์กันไปแล้วนะ นอตันคือจะโอเวอร์เกินไปแล้ว ถ้าโทรศัพท์มันไม่หน่วงก็ดี มันหน่วงที่หาย ไป วิ่งต่อยาวๆขออนุญาตทำแต้มครับผู้มึงใคร ที่หนึ่งอ่ะแต่มานี่นี้ ขออนุญาตขโมยแต้ม โอ้ยเนาะ มันทำยังไงมันถึงจะได้วะเนี่ย Hunter คนอื่นเขาเล่นชอบมากคุณว่าคนสร้างโหมดมาเล่นเองเนี่ย ไหนนอตัน ขออนุญาตขโมยแต้มครับผู้ มันดีอยู่อย่างนึงนั่นแหละตรงที่ Hunter ไม่โดนขโมยแต้มไง โอ้ยแต่มันก็โดนอย่างนี้แหละ ไป ไปรัวๆวายกระจอก ขออนุญาตมึงแต้มใคร มึงใคร มึงใครขออนุญาต ขอเอาแต้มนะครับ โอ้ยมึงก็ลบแต้มกูรัวๆเลย โอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้โหนึกว่าตัวแซงแล้ว ในที่สุดที่หนึ่งสักทีเล่นมาตั้งนาน โอเคเข้ามาในแมปสนามม้าเคลเบอร์กับเกชาอีกรอบที่3แล้ว ฉันเล่นนางมารอบที่3แล้ว ไม่ชนะสักที ไม่ใจเลยมันเล่นยังไงเนี่ย ไป เราก็พยายามจะเล่นให้มันแบบชนะอะเนาะ แต่ก็ไม่เลย โลกใบนี้มันช่างโหดได้เหลือเกิน ไปเอาแต้มกันดีกว่าลัคกี้กายใช่ไหม เรียบร้อยโอ้ยได้สวยสวยสวย เกือบกดปัดแล้วไอ้บ้าเอ้ย เล่น Hunter ในโหมดนี้มีข้อดีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือไม่สามารถโดนเซอร์ต่อกลับได้ ถ้ามันต่อกลับได้นี่จบเลยนะเนี่ย ใครช้า mechanic เหรอ เอ้าเลย นี่ไงอย่ามาหลบฉันอย่ามาหลบฉันฉันรู้พวกเธอจะเล่นอะไรกันฉันรู้ แต่ตามเมื่อกี้นี่โดนมาหนักเลยนะเมื่อกี้ โอ้ย หมาเต็มไปหมดเลย อีวิญญาณม้านี่มันไปเกิดสักทีปะ ช่าง เกะกะเหลือเกินเกะกะเหลือเกิน วิญญาณม้าคือแบบเกะกะมากไม่ไปผุดไปเกิดสักทีวะ รำคาญมากเลยวิญญาณม้า ใครนอตันเหรอ นี่นอตันเหรอ เดี๋ยวเถอะจะมากระแทกฝั่งอะไรของเธอ มันบ่ได้มันบ่ได้ โลกใบนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ไปรีบแต้มมันต่อ จะไปกระแทกฝั่งอีกไหมไม่ต้องเนาะไม่ต้องไม่ต้อง กระแทกฝั่งอะไรไม่ต้องค่ะ โอ้ยกระแทกเอากระแทกเอา แต้มกูลดรัวๆเลยฮะ ไป สำหรับโทรศัพท์ทัชสกรีนไม่เร็วอย่างดิฉันนี่คงจะยากนะเพราะฉะนั้นให้เล่นแบบว่า เอ้า <laughs> อยู่ๆก็แบบ ได้แต้มฟรีเอาจะชนหรือไม่ชนสักอย่างนึงเกม ตอนแรกก็ชนตอนหลังก็ชนอะไรเนี่ย สักอย่างนึงสิ อีก1 นาทีจะหมด1ตาแล้ว เราจะพยายามไม่ให้โดนพลิกแต้มนะ เพราะอีนี่คือโดนพลิกแต้มมาแทบทุกตาเลยงงมาก ม้านี่มึง อย่างที่บอกไม่ไปผุดไปเกิดสักทีวะไอ้เหี้ย กูรำคาญมึงเหลือเกินเกมเอ้ย นี่ไง อย่านะคะอย่านะคะ รู้นะคะ นะคะไม่มีจริงแต่กูจะพูด เอาอยู่ก็ลื่นอยู่ก็หกอยู่ก็60 เฟรมอยู่ก็60 เฟรมคืออะไรเกิดอะไรขึ้นปั๊มแต้มรัวๆเลยจังหวะนี้ งงเลยครับแต้ม 7,000 7,000อย่าให้เสีย อย่าให้เสียไป โอ้ยม้าใครเนี่ยม้าใครมันดับมันอยู่เนี่ย <laughs> อยู่ก็โดนม้าดับมัน โอเค เราก็มากันใน Hunter ชายกันบ้างตัวแรกนะเป็นทางด้านของแจ็คเน่งเปลี่ยนจากถือเคียว แซกไอแซคฟอสเตอร์เปลี่ยนจากถือเคียวมาถือแส้แทนตีตูดม้า โอ้ยตีตูดแรงๆเลยค่ะ วายเกือบโดน ไม่ได้เราจะ อันนี้เราจะแพ้ไม่ได้ ม้าผู้ใดนี่มาผู้ใดนี่ <laughs> มาผู้ใดนี่ กูเรารำคาญม้าเหลือเกิน วิญญาณม้าไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักที โลใคร นอตันเหรอ นี่นะมึงสักทีนึงเถอะ มันไส้ โอ้โหแต่เราตามแต้มเซียอยู่ไม่ให้ตามฉันจะไม่ยอมตามเด็ดขาด แต่ก็เหมือนเขาก็ออกแบบแต้มมาให้แบบว่า hunter มันก็ชนะอยู่แล้วนะ แต่น้ำหน้าอย่างพวกเรานี่คือน่าจะเล่นไม่ผ่าน ไป ฮัลโหลมึงใครนี่ มาผู้ใดนี่ <laughs> มาผู้ใดนี่ มาเสียหรือมาใครวะเมื่อกี้ ชนไปแล้วไม่ได้ดู โอ้ย คุณควรแก้อย่างนี้ละเกม งงมากตีตั้งแต่ชาติปางก่อน มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่นี่นะคะ โอ้ อุ้ยได้โอ้โหสวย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 โอ้โหไม่ได้จะละเอ้ย ไปเราไปกันต่อ ตอนนี้โคอตามแต้มเราอยู่นะ แต่เหมือนเขาจะไปตี โอ้ยหลบแบบเดินไม่ติด ซึ่งในความเป็นจริงทำอย่างนี้ไม่ได้ทำงี้คงจะโดนปัดกระเด็นตกในนี้ไปแล้ว ไปตอนนี้ถนนว่าง ถนนว่างไป นี่สักทีหนึ่งเถอะ ไปครับ ไปกันต่อ ไปค่ะไปกันต่อ โฆษณายี่ฟันยี่ห้อหนึ่งโฆษณายาสีฟันยี่ห้อหนึ่งยี่ฟันอะไรโฆษณายี่ฟันวะ โอ้ย โอ้ย อ๋อมีแทนกันก็ไม่บอกหนู เฮ้ยผิดด้านผิดด้าน ไม่เป็นไรปั๊มแต้มใหม่ปั๊มแต้มใหม่ฮัลโหลกองหน้า นี่ <laughs> ทีนึงอะชนกระเด็นตกมาเลย ก็แบบว่าไม่ได้รังแกเซอร์ แต่มันน่าหมั่นเคี้ยว มันน่าหมั่นเคี้ยวเหลือเกิน ก็ชนตกไปเลยสิคะ ไปกองหน้าอีกหนึ่งรอบ เอ้าคนเฉย เอาแล้วกูจะปัดทำไมล่ะ เอากูเป็นอะไรของกูเนี่ยเอา จอรวนไม่ไหวแล้ว ตอนนี้มีทางด้านของเซียนะกำลังตามแต้มเราอยู่ ซึ่งเราจะไม่ยอมให้ตามแล้วจังหวะนี้ เราจะไม่ยอมให้ตามนะทุกคน เราจะพยายาม คงที่ เราจะเพิ่มแต้มตัวเองเรื่อยๆ เราจะไม่ยอมให้เขาตาม โอ้ยเกือบโดน เออก็โดนแหละไม่เกือบหรอกโดนแหละจริง โอเค ทางด้านของอันวานะฮะ มาเจอกันทางด้านของอันวาในสนามแข่งม้านั่นเอง เริ่มบทพูดเริ่มกูเริ่มแปลกๆแล้ว ไป เราจะ เร่งความเร็วไปเลย เราจะไม่รอช้า ไม่รอช้า ไปครับ แต่ภาพตัดเยอะนะสิ เป็นเฟสนะ Why the Matrix เวอร์ คือถ้ามันจังหวะไหนมันจะแบบมันจะปัดได้เร็ว มันก็เร็ว จังหวะไหนมันจะช้า มันก็ช้าเลย เอา มันจะช้าก็ตรงนี้แหละ งงเวอร์ มันจะช้าจังหวะไหนมันก็ช้าจังหวะนี้เนี่ยแหละ เอากระแทกเฉย เร็วไปเหรอ เร็วไปเหรอแค่นี้ก็เร็วไปเหรอ บ้า จังหวะนี้คือการปั๊มแต้มกับเธอคือ เอ้า หันซ้ายแล้ว หันซ้ายแล้วแต่เกมไม่หันให้ ทำไมฉันไม่เข้าใจเลย ไอ้นอตันนี่มาไงเนี่ย ไม่ให้มาครับ เลนผมครับอ้าย เลนใครขั้นหนูเลนฉันจ้า เลนใครขั้นหนูเลนฉันจ้า ไม่ได้นะจ๊ะ คือตีม้าจนม้าแบบน่าจะแบบไอ้ขนตรงที่โดนตีคือน่าจะหายไปแล้วอะจริงๆไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้ว ไปกันต่อรัวๆแอมมี่นี่เจอตายที่แล้วไปครับ นี่แหละเธอจะมาหลบฉันเหรอ อย่าไม่มีทางหรอก เร็วม้าเพิ่มขึ้นแล้ว ไอตอนเข้าหมวดไอ้จะยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โอ้ยโดน ไม่ได้ ไม่ให้ โอ้ย เอาแต้มมานอตัน โอ้ย นี่ไงขอแต้มหน่อย แต้มมา ฉันต้องการแต้มฉันหิวแต้มตอนนี้ แต้มมา หิวแต้มตอนนี้อันวาหิวแต้มเอามานี่ โอ้ย ตรงนี้มันเข้าไปไม่ได้เหรอ มุดตรงนี้ไปเลยไม่ง่ายกว่าหรือไง โอ้ยตีทันด้วยไม่น่าเชื่อ โอ้ย เอาแต้มมานอตัน อ้าวเลย ขอแต้มหน่อย งงมากเวอร์ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ไม่โดนยังไงสักอย่างนึง เป็นทางด้านของฉีซีอี้นะฮะ โอ้ย ฉันไม่ยอมให้ฉีซีอี้แซงเราให้ได้ไม่ โอ้กูปัดแล้วนะ ทุกคนฉันสาบานว่าฉันปัดแล้ว ไม่ ฉีซีอี้แกไม่มีสิทธิ์แกไม่มีสิทธิ์ฉันเล่นมานานมากแล้วแกไม่มีสิทธิ์มาแซงฉัน โอเคก็จบไปแล้วนะฮะกับการเล่นโหมดใหม่ทางด้านของโหมดเนื้อเรื่องนะ ม้าขาวระลึกอดีตหรือเปล่ากูจำชื่อ map ไม่ได้อีกละ กับ map สนามแข่งม้าเคลเบอร์เนอะ ซึ่งคลิปในนี่คลิปทางด้านของการเล่นเนื้อเรื่องก็ลงไปแล้วนะ และคลิป ต่อไปคลิปหน้าหลังจากคลิปนี้ จะเป็นทางด้านของการเล่นเซอร์หญิง กับเซอร์ชายอย่างละ2คนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ารู้สึกเจ็บคอมากเลยตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกเจ็บคอมากจะพากย์เสียงเบาหน่อย ประมาณนึง จะพากย์เสียงเบาประมาณนึงแค่นั้น ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า